เหมือนว่าพรสวรรค์ของเราจะเพิ่งตื่นขึ้นงั้นหรอ สิ่งที่เราเห็นเมื่อกี้นี้เป็นภาพหลอนที่พ่วงมากับตอนที่พรสวรรค์ตื่นขึ้นมารึเปล่านะ เมื่อ100 ปีก่อนรอยแยกมิตินับไม่ถ้วนได้เปิดขึ้นบนโลก เหล่าสัตว์ต่างมิติได้บุกเข้ามาในโลกและเข้าคุกคามมนุษยชาติ ถึงกระนั้นพลังต่างมิติก็ได้กระตุ้นพรสวรรค์ของมนุษย์ พรสวรรค์ของมนุษย์นับหยิบมือได้ตื่นขึ้นมา และได้นำพามนุษย์ไปสู่ยุคแห่งพรสวรรค์ พี่ชายคะ เสร็จหรือยัง พรสวรรค์ของพี่ตื่นแล้วงั้นหรอ พรสวรรค์ระดับอ่อนแอ อ่อนแองั้นหรอ แปลว่าชีวิตฉันกำลังซวยอยู่น่ะสิ ถ้าเกิดเป็นนักรบไม่ได้ล่ะก็ ในอนาคตของฉัน ฉันจะปกป้องน้องสาวตัวเองได้ยังไงกัน พี่คะ เป็นไงบ้าง ผลประเมินพรสวรรค์เป็นไงบ้าง มันก็ต้องสุดยอดอยู่แล้วสิ จริงหรอ ไม่ต้องห่วงไปหรอกนะ พี่ชายคนนี้จะต้องกลายเป็นนักรบที่แข็งแกร่งได้อย่างแน่นอน เย้ หนูว่าแล้วพี่ชายของหนูยอดที่สุด ไปเถอะค่ะ หนูทำของโปรดพี่ไว้ด้วย หนูอยากจะฉลองที่พรสวรรค์พี่ตื่นขึ้นจะแย่แล้ว โอเค เร็วสิคะ รออะไรอยู่คะเนี่ย หน้าต่างสถานะ มนุษย์เย่หยู ระดับพรสวรรค์ระดับต่ำ พรสวรรค์ด้านน้ำแข็งระดับต่ำ ยังไม่ตื่น นี่มัน หน้าต่างสถานะ มนุษย์ Ye Tian ระดับพรสวรรค์ระดับอ่อนแอ นี่มันอะไรกัน เดี๋ยว ไปเถอะค่ะ เดี๋ยวอาหารจะเย็นเอา หน้าต่างสถานะมนุษย์เย่หยูระดับพรสวรรค์ระดับต่ำสามารถคัดลอกได้ พรสวรรค์ด้านน้ำแข็งระดับต่ำสามารถคัดลอกได้ คัดลอกได้หรอ นี่มันอะไรกัน ต้องการคัดลอกพรสวรรค์หรือไม่ Yes No ฉันสามารถคัดลอกพรสวรรค์ของคนอื่นได้หรอ แสดงว่าฉันก็ยังไม่ได้สิ้นหวังซะทีเดียวสินะ หนูทำของโปรดพี่เลยนะ หมูตุ๋นยังไงล่ะ ขอบคุณนะ นี่ค่ะ กินเยอะๆ นะ งำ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  คัดลอกพรสวรรค์งั้นหรอ พลังนี่มันปาฏิหาริย์ชัดๆ Yes No แต่จะเอามาใช้กับน้องสาวไม่ได้ ยังไงก็ต้องเลือกไม่อยู่แล้ว พรสวรรค์พื้นฐานของเธอดีกว่าของเราซะอีก แถมเจ้าพรสวรรค์ด้านน้ำแข็งนี่ยังหายากซะด้วย หลังจากที่เธอตื่นขึ้นมาแล้ว เธอคงใช้มันต่อกรกับศัตรูเธอได้แน่ พ่อครับแม่ครับ ถ้าทั้งสองเฝ้าดูอยู่ ก็สบายใจได้แล้วล่ะครับ เอาล่ะ ขอส่องเจ้านี่หน่อยละ ดูเหมือนระยะการมองเห็นพรสวรรค์ของคนอื่นจะอยู่ที่ 3 เมตรสินะ ค่อนข้างสั้นเลยนะเนี่ย พรสวรรค์ระดับต่ำ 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 พรสวรรค์พวกนี้ใช้ไม่ได้เลย อย่างน้อยเราต้องคัดลอกพรสวรรค์ระดับกลางให้ได้ พอพรสวรรค์ของเราตื่นแล้ว เราคงจะต้องไปโรงเรียน ถึงมันจะเป็นแค่ระดับต่ำก็เถอะ แต่การที่เราสามารถคัดลอกพรสวรรค์ของคนอื่นได้ อาจจะพอเปลี่ยนพรสวรรค์ของเราได้บ้าง เพราะงั้นเราคงจะเข้าโรงเรียนที่มีการประเมินความสามารถไม่ได้ แต่เราพอมีความคิดอยู่ โรงเรียนที่ห้าแห่งหลิงไห่ที่นี่แหละ จะต้องมีคนที่มีพรสวรรค์ระดับกลางในโรงเรียนนี้เยอะแน่ๆ และด้วยการคัดลอกพรสวรรค์ของฉันที่ตื่นขึ้นมา เราจะต้องแข็งแกร่งมากกว่าเจ้าพวกนั้นในอนาคตได้อย่างแน่นอน